เมื่อไม่นานมานี้เมสซี่ก็ไปถามตอบสั้นๆกับ 433 มานะครับ ถามตอบอะไรกันบ้างไปดูกันครับคำถามแรกครับ อีกหนึ่งแชมป์ฟุตบอลโลกหรืออีกหนึ่งรางวัลบัลลงดอร์เมสซี่ก็ตอบว่าอีกหนึ่งแชมป์ฟุตบอลโลกครับ เล่นท่ามกลางอากาศแบบไมอามี่หรือเล่นท่ามกลางอากาศแบบบาร์เซโลนาเมสซี่เลือกอากาศแบบบาร์เซโลนาครับคำถามถัดมาครับทำแฮตทริกแต่ทีมแพ้หรือยิงประตูชัยให้ทีมชนะเมสซี่เลือกยิงประตูชัยให้ทีมชนะครับก็แน่นอนเนาะเขาเลือกทีมมาก่อนอยู่แล้ว ถัดมาเป็นโค้ชหรือเจ้าของสโมสรเมสซี่บอกเป็นเจ้าของสโมสรไม่ปวดหัวด้วยนะครับเล่นไม่ดีก็ไล่โค้ชออกจบ <laughs> ถัดมาโดนแตะลอดขาหรือยิงประตูตัวเองเมสซี่เลือกอับอายเองนะครับโดนแตะลอดขานะครับเมสซี่เลือกฝั่งนี้ถัดมายิงประตูจากลูกเตะมุมหรือกลางสนามเมสซี่เลือกจากลูกเตะมุมครับถัดมาเล่นเป็นกองหลังหรือผู้รักษาประตูนะครับหากมีให้เลือกแค่2ตำแหน่งนี้นะเมสซี่เลือกเป็นกองหลังครับถัดมาระบบ 4-4-2 หรือ 4-3-3 เมสซี่ก็อยู่เป็นนะครับมาสัมภาษณ์ช่อง 433 เนาะก็เลือกแผน 4-3-3 จบครับ